สิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับมาโคโตะ นาเอกิ หนึ่ง ชื่อของมาโคโตะนั้นแปลว่าความซื่อสัตย์ ในขณะที่นามสกุลซึ่งก็คือนาเอกิแปลว่าต้นกล้านั่นเอง สอง ชื่อเต็มของมาโคโตะนะครับ ถูกนำไปใช้เป็นแอนนาแกรมของนากิโตะโคมาเอดะ สาม มาโคโตะเป็นหนึ่งในตัวละครไม่กี่ตัวที่เอาชีวิตรอดจากเกมสังหารมามากกว่าหนึ่งเกม ซึ่งคนที่รอดมานะครับมากกว่าหนึ่งเกมที่เหลือก็คือ อาร์ โอ อี เคียวโกะ และฮาจิเมะหรืออิซุรุนั่นเอง สี่ สัญลักษณ์หน้ากากป้องกันแก๊สพิษที่ด้านหลังหมวกของมาโคโตะนะครับ คือการอ้างอิงถึงศูนย์จากเกม เก้าเก้าเก้า ก็สำหรับ Anime Diary ในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ของมาโคโตะเนี่ย ไอข้อมูลที่แบบคุณยังไม่รู้นะครับ มันน้อยมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ ก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ